สวัสดียามเย็นค่ะทุกคนพุ่น ดวงอาทิตย์กำลังสิลับขอบฟ้า มาเลาะคันนาเก็บถั่วจ้า บักถั่วปีเด้อจ้าพี่น้องกำลังออก จอดอกเต็มอยู่พี่น้องนี่ ให้พี่น้องเบิงนี่จ้าโอ้ยสะอ่อนงามคักพี่น้องพุ่นพุ่นกะมาก อันนั้นอันนั้นเขาเพิ่นเด้อจ้าไปทางนั้นก็สิให้เพิ่นละจ้าเก็บ เก็บถั่วกันจ้าเพื่อได้ตำเนาะพี่น้องนี่ติตำคือจะกินกับลาบหอยนี่ เวลาเก็บถั่วเราต้องหมุนเอานะคะ อย่าหักนะคะ นี่ก็พ่อเอาแล้ว นี่อุ้ยงามคักพี่น้องเบิ่งตำแซ่บแซ่บเด้อจ้านี่บ่แข็งเด้อจ้าถั่วพันธุ์นี่ถั่วเอามาจากหนองคายจ้า พันธุ์ถั่วมาจากบ้านหนองคายบ้านฉัน ไปแล้วค่ะ บรรยากาศยามมื้อแลงจ้าพี่น้อง ถั่วไปตำนู่นบ้านของเรา เอาให้เบิ่งมุมกว้างๆพี่น้องพุ่นละเด้อบ้านสวนหลังสีฟ้าๆพุ่นละจ้า มาเลาะไฮ่นาเก็บถั่วไปแล้วจ้า บ๊ายบาย